สิ่งที่ทำให้ทุเรียนโตไว ที่หลายคนไม่ค่อยคำนึงถึง ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับผมตุ๊ภูรีภัทรครับสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องสิ่งที่หลายคนไม่ค่อยคำนึงถึงกันเนาะ ในการปลูกทุเรียนและก็ในการที่จะทำให้ทุเรียนโตไว ดูอย่างต้นนี้ เห็นมีที่ว่างก็ปลูกเนาะ <laughs> แสงน้อยแสงรำไรและก็ทางฝั่งนู้นเป็นทิศตะวันออกเนาะ ก็จะโดนพวกมังคุดมังอะไรบังแสงเนาะ เลยเนี่ยโดนแสงแค่ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายขณะนี้บ่ายบ่ายสองกว่าๆเนาะ แล้วก็แสงรำไร <laughs> ได้แค่นั้นนะ สองปีจะสามปีแล้วสำหรับต้นนี้ เป็นของ เพื่อนบ้านเนาะ เผอิญว่าทางขึ้นสวนผมก็เลยมาแอบถ่าย นี่ต้นนี้ก็ทุเรียนทุเรียนต้นใหญ่ของเขาเป็นลูก แล้วก็นี้ อ่าส่วนตรงนี้คือ เงาะ <laughs> ข้างบนนี่ทึบแสงไปหมดเลย แล้วก็ทุเรียนอยู่ ต้นนี้ของเขาเป็นชะนีเนาะ ส่วนตัวเจ้าของ บ้านเนี้ยเขาชอบชะนี ชอบกินชะนีก็ปลูกชะนีปลูกกันแบบตามยถากรรมเหมือนกันเนาะ ก็ประมาณคล้ายๆของผมแหละ <laughs> จะมาช่วยน้ำบ้างก็ช่วงหน้าแล้งเนาะ เสร็จแล้วนู่น จากชะนีกิ่งข้างก็กลายเป็นแทงกระโดงขึ้นมาใหม่ ก็มาพูดถึงเรื่องปัจจัยที่ทำให้ทุเรียนโตเนาะที่หลายคนไม่ค่อยคำนึงถึงกัน จริงๆแล้ว บริษัทยาหลายที่เขาก็รู้เนาะอย่างของผมนี่พร้อมโตน้ำหมักประยุกต์นี่ก็ทำมาเพื่อสิ่งนี้เนาะ ช่วยเรื่องการสังเคราะห์แสงคนที่ใช้พร้อมโตน้ำหมักประยุกต์ ถ้าเกิดคุมน้ำในดินดีๆเนาะในพร้อมโตเนี่ยมันจะช่วยสังเคราะห์แสงดี ถ้าคุมน้ำเป็นคุมน้ำในดินเป็นนี่โตไวทุกคนทุกท่านเนาะที่ซื้อไปแล้วก็ส่งรูปกลับมาให้ดูนี่ แล้วก็ปลูกได้ทุกที่แล้วก็ช่วยให้ปลูกง่ายขึ้นด้วย อย่างสมาชิกอยู่แถวเชียงราย ภาคเหนือเชียงใหม่ภาคอีสานก็เยอะมาก ก็ปลูกกันโตโตดีบางคนแต่งเข้าถึงขั้นแต่งกิ่งแล้วเนาะเตรียมจะทำดอกแล้ว ก็ใช้พร้อมโตกันมา สามสี่ ปีแล้ว ก็เตรียมทำดอกกันก็หลายสวนแล้ว แล้วมาดูกันว่าปัจจัยที่จะทำให้ทุเรียนโต เกี่ยวกับการสังเคราะห์แสงนี่มีอะไรบ้างเนาะ ก็อย่างแรกก็ก็คือ แสงเนาะแสงและความเข้มแสง ใบต้องการแสงเพื่อจะปรุงอาหารผลิตน้ำตาลได้ก็มาส่งเลี้ยงส่วนต่างๆที่จำเป็นต้องใช้เนาะแม้แต่รากเองก็ผลิตน้ำตาลเองไม่ได้นะหาน้ำตาลเองในดินไม่มีเนาะจะยืดรากทีนี้ก็ต้องใช้น้ำตาลที่มาจากการสังเคราะห์แสงเนาะ จะมีดอกมีลูกทีก็ต้องใช้น้ำตาลจาก ใบที่สังเคราะห์แสงเนาะ ทุกสิ่งที่จะสร้างใหม่ทั้งหมดเนี่ยแม้จะเป็นตาข้างรากใหม่อะไรก็แล้วแต่ล้วนมาจากการสังเคราะห์แสงนะ สองก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซในอากาศ ในอากาศนี่ ธาตุฟรีๆสามธาตุเนาะ ก็มี ก๊าซคาร์บอนไฮโดรเจนและก็ออกซิเจนเนาะ นั่นคือสิ่งที่พืชจะต้องใช้ สำหรับคาร์บอนไดออกไซด์นี่เป็นสิ่งที่จำเป็นในการสังเคราะห์แสงเนาะในการสังเคราะห์แสงนี่ต้องมีแสงมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มีอุณหภูมิที่เหมาะสมและก็มีน้ำธาตุอาหารอยู่ล่างสุดเลยนะอยู่อันดับที่ห้าคือธาตุอาหาร มาจากรากและก็มาจากน้ำฝน พยายามทำให้ รากทำงานได้ตลอดแสงคาร์บอน อุณหภูมิน้ำและธาตุอาหารน้ำนี่มีทั้งโทษและ ก็ดีเนาะ น้ำในดินแห้งก็ดึงขึ้นไปไม่ได้การสังเคราะห์แสงก็หยุดเนาะ ถ้าเกิดรดน้ำมากจนน้ำเต็มดินในในดินโพรงอากาศไม่มีโพรงอากาศเป็นศูนย์เนี่ยจะทำให้รากหยุดดูดเหมือนกันเนาะ นี่หลายคนยังไม่รู้ถ้าน้ำเยอะน้ำเต็มดินรากอ่วมน้ำเนี่ย เหมือนทุเรียนน้ำท่วมเนี่ยมันก็จะหยุดสังเคราะห์แสงนะการสังเคราะห์แสงก็ไม่เกิด กลางคืนหรือว่าแม้จะบ่ายโมงบ่ายสองที่อากาศร้อนจัดอ่ะ ร้อนเกิน limit อ่ะนั่นก็หยุดสังเคราะห์แสงเหมือนกันนะ อุณหภูมิคือ พืชจะรับแสงเท่าที่มันรับได้ สิ่งที่จะมาทำให้พืช หยุดการรับแสงก็เพราะว่าอุณหภูมิมันสูงขึ้นเนาะ อุณหภูมิสูงจนเกิน limit จะทำให้ พืชหยุดการสังเคราะห์แสง เราจะเห็นได้ว่าช่วงบ่ายโมงบ่ายสอง หรือแม้แต่บางวันช่วงเที่ยง อุณหภูมิสูงเกิน limit ที่พืชจะรับได้มันก็หยุดสังเคราะห์แสงใบก็จะตก ปกติพืชจะดูดก๊าซคาร์บอนคาย ออกซิเจนในขณะสังเคราะห์แสงแต่เมื่อไม่ได้สังเคราะห์แสง ก็ดูดออกซิเจนคายก๊าซคาร์บอน เมื่อตอนกลางคืนนะพืชมัน เข้ากระบวนการหายใจก็คายก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็วนเวียนอยู่ในเนี้ย ยังไม่พอช่วงบ่ายก็คายก๊าซคาร์บอนอีก นะพอแดดร่มลมตกหน่อยแดดอ่อนๆเนาะอุณหภูมิที่เหมาะสมเนี่ยก๊าซคาร์บอนที่มันคายไว้ตอนบ่ายโมงบ่ายสองแดดร้อนจัดนะ ก็ยังวนเวียนอยู่ในนี้ก็สามารถดึงเข้ามา ร่วมในกระบวนการสังเคราะห์แสงได้นะถ้าในดินมีน้ำ มีโพรงอากาศที่เหมาะสมมันก็สามารถดึงขึ้นมาได้ราก ดึง ดึงน้ำและธาตุอาหารด้วยดึงวัตถุดิบที่อยู่ในดินเนี่ย ขึ้นมาเป็นองค์ประกอบในการ ใช้ในการสังเคราะห์แสงเนาะ ดึงไนโตรเจนเอ่ยดึงแมกนีเซียมเอ่ยดึงธาตุเหล็กอะไรพวกเนี้ย มาช่วยให้ใบสร้างคลอโรฟิลล์เมื่อโดนแสงก็ เปลี่ยนพลังงานแสง ด้วยคลอโรฟิลเนี่ยเอามาเปลี่ยนพลังงานแสงก็กลายมาเป็นแป้งและน้ำตาลเราจะสังเกตเห็นได้ว่าพืชที่อยู่ในที่ร่มเนี่ย ใบจะกว้างใบจะดำ แต่ว่าจำนวนใบมีน้อยมีน้อยกว่าพืชที่ อยู่ในที่แจ้ง พืชที่อยู่ในที่แจ้งได้รับแสงมากใบจะหนา ใบจะหนาเพราะ สร้างสร้างชั้นมีโซฟิลและก็การเก็บน้ำตาลไว้ที่ใบ พืชในที่แจ้งใบจะไม่กว้างสีจะไม่จำเป็นต้องเข้มมาก แค่มีคลอโรฟิลที่เหมาะสมในการสังเคราะห์แสง มีชั้นมีโซฟิลชั้นไขแว็กอะไรที่ป้องกันแสง เพราะมันอยู่ในที่แจ้งนะป้องกันแสง ความร้อนจากแสงนี่ไปละลายส่วนผสมต่างๆที่อยู่ในใบเนาะการปรับตัวของพืชที่อยู่ในที่ร่ม ที่มันได้ปรับตัวให้ใบกว้างมีความเขียวเข้ม ความเขียวเข้มก็คือ คลอโรฟิลเยอะ ในขณะที่แสง เล็ดลอดเข้ามา อันน้อยนิดหรือว่าแค่ ช่วงใดช่วงหนึ่งของวันแค่ แป๊บๆเนาะ ใบที่กว้างมันก็เพิ่ม โอกาสในการ ได้รับแสงใบที่เขียวเข้มมันก็จะทำให้การผลิตอาหารได้ไว การปรับตัวของมันเพื่อกับความอยู่รอดเนาะ ใบก็จะไม่หนามาก ไม่เหมือนทุเรียน ในที่แจ้ง ในที่แจ้งใบอาจจะไม่กว้างไม่ใหญ่มาก แต่ว่าหนา สมมุติว่า ตอนนี้ ต้นนี้อยู่ในที่ร่มเนาะเมื่อใดที่เจ้าของไปตัด ต้นไม้ข้างหน้าเพื่อเปิดแสงให้ ต้นนี้ มันจะปรับตัวเอง เหมือนทุเรียนที่อยู่ในที่แจ้ง แต่จะปรับในใบใหม่เนาะ ใบเก่าก็ยัง เข้มและบางเหมือนเดิมเนาะ ใบใหม่ที่ได้รับแสงเต็มๆเนี่ย มันจะมีจำนวนใบที่เยอะขึ้นมี ความหนาของใบ หนาขึ้นเนาะ จะโตพรวดพราดเลยเพราะว่าถ้าได้แสงดี ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ดีน้ำดีเนี่ย และบวกกับ ความสามารถที่รากหาธาตุอาหารและก็เจ้าของไปส่งเสริมธาตุอาหารให้ด้วยนี่ จะไปกันใหญ่เลยเพราะมันจะโตไวมากๆใครที่กำลังปลูกพืชปลูกทุเรียนในสวนยางหรือในที่ร่มอะไรก็ คำนึงถึงเรื่องการสังเคราะห์แสงดีๆเนาะแล้วก็ การรดน้ำจะกี่วันครั้งก็แล้วแต่ก็เช็คดินเช็คอะไรดูด้วยนะครับแล้วก็พยายามอย่าทำให้รากหยุดเพราะการรดน้ำของเราเนาะ ถ้ารากหยุดนี่ถึงมีแสงก็สังเคราะห์แสงไม่ได้นะครับ เมื่อรากหยุดใบตกใบตกสังเคราะห์แสงไม่ได้นี่ มันคือกระบวนการหายใจเนาะกระบวนการหายใจเขาเรียกว่ากระบวนการกินของเก่า เมื่อกินของเก่า หายใจมากกว่า การสังเคราะห์แสง หายใจมากกว่าผลิตอาหารนี่มันจะทำให้พืชโตช้า ต้องให้ผลิตอาหารได้มากกว่าการหายใจ มันจะทำให้พืชโตไว นี่ให้ดูต้นทุเรียนผม เสร็จแล้วให้ดู ต้นทุเรียนข้างสวนผม <laughs> ปลูกถี่ยิบเลย นี่ฝั่งตะวันออกมาทางนู้น แสงต้นนี้ โดนแสงต้นนั้นบัง นี่ต้นนี้ โดนแสงรำไร และก็อุตส่าห์ดิ้นรนเพื่อจะตัวรอด แล้วก็ถัดไป สักกี่เม็ดได้สองเม็ดครึ่ง <laughs> ก็มีมีอีกต้นหนึ่ง แล้วดูฝั่งนู้น ตรงนู้น ต้นนี้ต้นนี้ แล้วก็ต้นนั้น ปลูกกันถี่ยิบเลย การจัดการแสงเป็นไงครับ โดยเฉพาะต้นนี้ผมไม่กลัวเลยว่าจะมาบังแสงทุเรียนผม เพราะว่าดูข้างหน้าเขา แสงทึบไปหมด ได้แสงรำไรแค่ช่วงบ่ายช่วงเที่ยงนะครับ ที่แสงข้างบนส่องมา ในขณะที่ต้นนู้นได้แสงเต็มๆเขาโตกันหมดแล้ว ปลูกไล่เลี่ยกันดู ต้นที่ได้แสงน้อย มันก็จะไม่ค่อยโตนะ นี่ต้นนี้ทะเยอทะยานตัวเองขึ้นไปรับแสงข้างบนได้ มันก็จะโตสร้างพุ่มใหม่ ต้นนี้จะเป็นอุปสรรคกับต้นนี้ <laughs> ต่อไป <laughs> เพราะมันอาจจะบังแสงตอนเช้าได้เนาะ ทุเรียนเป็นพืชที่ชอบแสง โตได้ดีถ้ามีแสง และองค์ประกอบในการสังเคราะห์แสงอย่างที่ว่าเนาะ แสงและความเข้มแสงคาร์บอนไดออกไซด์อุณหภูมิน้ำและธาตุอาหารทุเรียนไม่ได้โตแค่ N P K สามอย่างนี้เท่านั้นเนาะ ทุเรียนมีองค์ประกอบหลายอย่าง ในการรับแสงอย่างที่บอกและก็ ปัจจัยที่กำลังขาดอยู่ นั่นแหละมันคือตัวควบคุมให้พืชโตได้น้อย และก็พัฒนาการได้น้อย ถ้าพืช ได้รับธาตุอาหารไม่ครบ จะไม่เป็นดอก นั่นคือทุเรียนต้นใหญ่เนาะ ถ้าได้รับธาตุอาหารไม่ครบจะไม่ยอมออกดอก สมมุติ พืชขาดแมกนีเซียม เพราะใช้ฟอสฟอรัสเยอะ หรือว่าขาดซิงค์อะไรก็แล้วแต่ขาดสังกะสีอะไรก็แล้วแต่เนาะตัวที่กำลังขาดเนี่ยจะเป็นปัจจัยทำให้ ไม่สามารถมีดอกได้ในปีนั้นพัฒนาการของพืชจะดีได้ขึ้นอยู่กับตัวที่ขาดนั้นได้เติมเต็มแล้วหรือยังเนาะ ซิงค์เดียว หรือว่าแมกเดียว ก็ไม่ควรใช้บ่อยเนาะ ถ้าเกิดว่าเราไปใส่ย้ำอยู่นั้นใส่แล้วใส่อีกอยู่นั้น แมกมีสามธาตุที่จะทำให้กดกัน แมกนีเซียมโพแทสเซียม และก็แคลเซียมสามตัวนี้มันจะเป็นอิสระต่อกันสามตัวนี้ต้องสมดุลกัน ถ้าเกิดเมื่อใดก็ตามที่แมกเยอะไป มันก็จะไปกดให้แคลเซียมและโพแทสเซียมตัวใดตัวหนึ่งขาด ถ้าเกิดว่าในช่วงนั้น เราใส่ แคลเซียมเยอะไป มันก็จะไปทำปฏิกิริยาให้แมกนีเซียมหรือโพแทสเซียมขาดได้เหมือนกัน ระหว่างธาตุนี่มันก็จะกดกันเหมือนกันเนาะธาตุเดียวๆที่อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ย เติมเต็มแค่ครั้งสองครั้งก็พอเนาะ เติมเต็มทางใบให้แค่ครั้งสองครั้ง ถ้าทางดินนี่บางทีเราใส่มากใส่น้อยนี่ บางทีเราไม่รู้ว่ามันจะไปทำปฏิกิริยากดธาตุในดินเรา อย่างแคลเซียมที่มีอยู่ในดินมากหรือน้อยเราก็ไม่สามารถรู้ได้เนาะแล้วเราไปใส่แมกเดียวแมกนีเซียมซัลเฟตเดียวๆทางดินให้เนี่ย เดี๋ยวแคลเซียมมันก็จะขาด หรือโพแทสเซียมในดินก็อาจจะขาดได้เนาะ แนะนำว่าถ้าตัวไหนขาดนี่เติมเต็มให้ทางใบสักครั้งสองครั้งพอ แล้วก็ไม่ควรใช้บ่อย และในวันที่ลมแรง ในช่วงที่ลมแรงถึงแม้ว่าอากาศโอเคแสงจะเหมาะสมอุณหภูมิอะไรเหมาะสมเหมาะแก่การสังเคราะห์แสงดีแหละ แต่ว่าทำไมพืชมันยังสังเคราะห์แสงได้น้อยเนาะก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มันปลดปล่อยมาเมื่อคืนเนี่ยกระบวนการหายใจเมื่อคืนเนี่ย พอรุ่งเช้ามันจะสังเคราะห์แสงเนาะแต่ลมดันมาแรงมากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เราก็รู้ว่ามันเป็นเป็นก๊าซเนาะ มันก็โดนลมพัดพาไปมีแต่ออกซิเจนที่มากับลม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งลมพัดบ่อยๆพัดตลอดเนี่ย ก่อนที่จะสังเคราะห์แสงเนี่ยหรือว่าก่อนที่จะเอาเอาอะไรไปจากโลกเนาะ ก่อนที่จะเอาอะไรไปจากดินก็ต้องเสียสละตัวเองก่อนก็ต้องคายน้ำก่อนนะคายน้ำออกก่อนเพื่อที่จะมีสูญญากาศให้รากดูดน้ำและธาตุอาหารขึ้นเนาะ คายน้ำออกก่อนแล้วก็ลมมาปะทะลมพัดอยู่ตลอดเนี่ยมันก็ชักจูงให้การไหลออกของน้ำจากต้นเนี่ย เยอะขึ้น จะทำให้พืชคายน้ำมากขึ้นแต่พืชมันก็รู้เนาะ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ <laughs> โดนลมพัดไม่มีก๊าซคาร์บอนคาร์บอนไดออกไซด์มาเป็นส่วนประกอบในการปรุงอาหารเนาะ มันก็ต้องรีปากใบพืชมันรู้ตัวมันก็ต้องรีปากใบในขณะลมพัดนะ เมื่อกี้ที่บอกว่าแสงก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อุณหภูมิน้ำและธาตุอาหาร พืชต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมด้วยนะ องค์ประกอบที่พืชต้องสร้างก็คือคลอโรฟิล ถ้าไม่มีถ้าพืชไม่มีคลอโรฟิลสารสีเขียวเนี่ย รงควัตถุสารสีเขียวเนี่ย เป็นอยู่ในใจกลางเนาะ เป็นองค์ประกอบที่จะทำให้เปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นน้ำตาลเนี่ยผลพวงจากการสังเคราะห์แสงนอกจากน้ำตาลแล้ว ก็คายก๊าซออกซิเจน <laughs> ก๊าซออกซิเจนในเวลากลางวันตอนที่ใบทุเรียนตั้งๆนี่เราไปอยู่ใต้โคนทุเรียนเราจะหายใจโล่งมาก เพราะว่ามันคายก๊าซออกซิเจนเนาะ แต่ถ้าว่ากลางคืนนี่คายก๊าซคาร์บอนเพราะว่ากระบวนการหายใจมันก็เหมือนกับคนเรานี่หายใจออกก็ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หายใจเข้าก็ก๊าซออกซิเจนเนาะ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็พอจะเข้าใจเนาะหลักการที่จะทำให้พืช โตง่ายๆก็คือ กระบวนการสังเคราะห์แสงนี่ช่วยพืชโตได้เยอะเลย แล้วก็อย่าพยายามรดน้ำให้รากหยุดเนาะถ้ารากหยุดในการสังเคราะห์แสงมันจะไม่ครบองค์ประกอบรากหยุดในที่นี้หมายถึง อย่าทำให้ทุเรียนขาดน้ำหรือว่าอย่าทำให้ทุเรียนน้ำเต็มดินจนรากดูดขึ้นไม่ได้เนาะ น้ำมีทั้งคุณและโทษ เหมาะสมมันก็จะทำให้ดูดขึ้นมากเกินไปมันก็จะทำให้รากหยุดเราต้องทำให้การผลิตอาหารมากกว่าการหายใจ และพืชจะโตให้เรานะครับ สำหรับคนที่ใช้พร้อมโตน้ำหมักประยุกต์เนี่ยผมจะเน้นตลอดเลย เรื่องว่าพยายามคุมน้ำในดินดีๆเนี่ยเพราะว่าในพร้อมโตน้ำหมักประยุกต์นี่มันส่งเสริมการกระบวนการสังเคราะห์แสงเนาะ มันจะทำให้การสังเคราะห์แสงดีใบตั้งใบเขียวสร้างคลอโรฟิลดีเลย ใบเขียวเข้ม ทำให้รากดูดธาตุอาหารได้ดี เมื่อเราลดลงดินเนี่ย ดูดได้เยอะกว่าปกติแหละ กระตุ้นให้พืชโตไว <laughs> รากดูดกินอาหารได้เยอะขึ้นใบตั้งสู้แสงดีและก็เขียวเข้ม พร้อมเสมอในการสังเคราะห์แสง พยายามห่มฟางไว้รักษาความชื้นระดับหน้าดินการคุมน้ำในดินเนี่ย มันคือตัว คล้ายๆเหมือนเป็นสวิตช์เปิดปิดเนาะ <laughs> ว่าจะทำให้ทุเรียนสังเคราะห์แสงดีไม่ดีนี่ ถ้าเกิดเรารดน้ำเยอะมันก็จะทำให้การสังเคราะห์แสงไม่ดี ดูดน้ำจากข้างล่างขึ้นไป ทำไม่ได้เนาะพยายามอย่าให้ใบตกตอนเช้าถ้าใบตกตอนเช้ามันจะบอกเราว่านั่นคือน้ำเกิน น้ำแช่นานๆมันจะทำให้ใบไหม้ ขอบใบมุ่งใบไหม้เมื่อน้ำในดินเกินบ่อยๆมันก็จะทำให้ดินเป็นกรดเมื่อดินเป็นกรด โพแทสเซียมมันก็ไม่ได้ดูดขึ้น <laughs> เพราะว่าโพแทสเซียมมันละลายได้ดีใน พี เอช หก หก ขึ้นไปเนาะ ต่ำกว่าหกแล้วโพแทสเซียมนี่ละลายได้น้อยโพแทสเซียมสำคัญในการลำเลียงธาตุเนาะ ลำเลียงธาตุอาหารไปเลียงส่วนต่างๆของต้น นั่นคือใช้โพแทสเซียมเป็นบุรุษไปรษณีย์เนาะ เราอย่าทำให้บุรุษไปรษณีย์ต้องหยุดงานเนาะ <laughs> การรดน้ำนี่สำคัญที่ผมได้เย้ำย้ำนักย้ำหนาเนาะรดน้ำเยอะมันก็ดินเปรี้ยว แล้วก็ดินเปรี้ยวแก้ง่ายไม่ต้องใช้ปูนหรอก แค่ทำให้ดินหมาดๆเดี๋ยวมันก็ ปรับสมดุลได้เองนะครับ ใช้พร้อมโตน้ำหมักประยุกต์ไม่ต้องกลัว <laughs> ไม่ต้องกลัวว่าจะขาดโพแทสเซียมเนาะ ไม่ต้องกลัวเลยครับ แล้วก็เราให้โพแทสเซียมทางใบนี่ มันส่งเสริมเนี่ยที่ผมทำพร้อมโตน้ำหมักประยุกต์เนี่ยผมเน้นเรื่องเนี้ยเรื่องสังเคราะห์แสงเนี่ย ถ้าคุมน้ำในดินเป็นแล้วใช้พร้อมโตนี่โตไวๆครับ ส่วนของผมเองนี่ไม่ไม่ค่อยมีเวลาเนาะเพราะผมเอาเวลามามารับใช้ พี่น้องประชาชนที่มาใช้ของผมเนาะ และส่วนพืชที่ผมปลูกเองนี่ก็เอาเวลามาทำพร้อมโตขายเอาเวลามาทำนู่นทำนี่กลางคืนก็ตอบ ปัญหาให้กับ ทุกท่านสมาชิกทุกท่านก็ไม่ค่อยได้ มีเวลาเอาใจใส่ทุเรียนของตัวเองเนาะ และอย่าง ของผมเองนี่ก็ไปในทางเพื่อการเรียนรู้เสียมากกว่านะปลูกทุเรียนไม่ได้ เพื่อจะเน้นอะไรมากมายสำหรับต้นโตก็อาจจะเน้นบ้างเป็นฤดูกาลเนาะเพื่อจะเอาลูกเอาดอก แต่สำหรับต้นเล็กๆที่ปลูกใหม่ๆเนี่ยถึงแม้เป็นสายพันธุ์ดีๆก็ตามแต่ <laughs> ผมก็ไม่ได้มาเอาใจใส่เฝ้าดูแลอะไรตลอดหรอกก็มาอาศัยว่ามาถ่ายคลิปเป็นทีๆแล้วก็เหมือนกับคล้ายๆตามยถากรรมเหมือนเหมือนกับต้นเนี้ยของพี่เมียเนี่ย คนที่ใช้พร้อมโตตั้งแต่ผมเริ่มขายรุ่นแรกๆเนาะ ตอนนี้ก็จะทำลูกทำดอกกันแล้วบางบางคนก็มีดอกมีลูกกันแล้วเมื่อรอบที่แล้วเนาะก็ส่งรูปมาให้ดู ครับก็เป็นอะไรที่น่าชื่นใจ มันส่งเสริมให้โตไวและก็ผลิดอกออกออกผลไวด้วย บางคนบอกพร้อมโตสมชื่อ <laughs> ครับไม่ใช่โตอย่างเดียวเนาะกันรา กันเชื้อราได้ด้วยแล้วก็บางคนเอาไปเป็นไปเปิดตาดอกเนาะ อ่าก็บอกว่าใช้พร้อมโตและดอกมาพรึบเลยครับมันไปส่งเสริมให้สมบูรณ์ทั้งระบบเนาะสมบูรณ์ทั้งระบบทั้งต้นมันก็ส่งเสริมการออกดอกได้ด้วย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่ทุกท่านดูกันจบคลิปเนาะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ